วันนี้เหนื่อยไหมหรอ ก็ นิดหน่อยค่ะ เพลียๆมันเหมือนแบบเป็นเขาเรียกอะไรเพลียสะสมมากกว่า คิดถึงพี่ทักเหมือนกันนะคะ เมื่อไหร่เราจะได้เจอกัน เมื่อไหร่จะได้มาทำผมให้หนู เสียเมาไว้ยัง เมาแล้วมั้ง มาแล้วมั้ง ก็จะพูดตรงๆว่าของเขาแรงจริง <laughs> อังกอร์เขมรก็เอาเรื่องอยู่ค่ะ เอาเรื่อง ขนาดไม่ได้ดื่มเยอะนะ ดื่มนิดหน่อย แต่ว่า ตาแดงหน้าแดง กัมพูชาต้องแตก โอ้ยแฟนคลับที่นี่น่ารักมากเลยแม่ แฟนคลับกัมพูชาน่ารักมากๆ มันไม่ได้เป็น feel แบบว่า เมาแบบนี้นะ มันเป็น feel เมาร้อนอะ พี่หมีคือตัวแดงมาก แล้วฟ้าก็หันไปมองพี่หมีใช่ไหม พี่หมีเอาแล้วเหรอ เออ ของเขาแรงจริง แล้วตัดภาพมาที่ตัวเองถึงห้องก็คือ ของเขาแรงจริงๆนะ เชื่อแหละ เชื่อแล้วว่าของเขาแรงจริง หน้าก็แรงไม้ไหว นี่ไม่ได้แดงฟิลเตอร์นะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะ พี่ฟ้าอาจจะเพลียด้วยหรือเปล่าไม่รู้ จริงๆวันนี้กะว่าจะไม่ดื่มหรอก แต่ว่า เขาแนะนำอะไรเงี้ยเขาอยากให้ลอง ก็เป็นของดีบ้านเขาก็คือเบียร์อังกอร์อะไรเงี้ยต้องลอง พี่ฟ้าดื่มไปแค่3แก้วเองมั้ง ก็ ได้ <laughs> ได้เลย จะอ้อนใครทีนี้ อ้อนแฟนคลับไง ก็เลยมาไลฟ์เนี่ย อ้อนได้ไหมอ่ะ